สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้ว Q Confirm ที่รถมือ 2 รถสวย PCC Car ราชพฤกษ์นะครับ วันนี้มีรถคันหนึ่งมาแนะนำตอบโจทย์สำหรับการวิ่งในเมืองหรือออกต่างจังหวัดนะครับพอวิ่งในเมืองก็ประหยัดออกต่างจังหวัดก็ได้ประหยัดอีกด้วย เป็นคันนี้เลย SUV นะคันนี้เป็น MG HS นะครับ PHEV เป็นเครื่อง 1.5 นะ บอกเลยเครื่องไม่ใหญ่มากประหยัด แล้วแถมมี EV มาด้วย ตัวนี้วิ่ง EV ล้วนได้ถึง 60 โลนะครับ ใช้งานได้ 2 ระบบเลย ไปไกลๆก็ใช้น้ำมันได้นะสำหรับท่านใดที่อยากแบบว่าไม่ต้องรอชาร์จแบตหรืออยากเติมน้ำมันได้ความรวดเร็วกว่าคันนี้ก็ใช้งานได้ อยู่ในเมืองก็เติม EV ได้วิ่งไปทำงานกลับได้ ถ้าใครแบบว่าระยะทางมา 60 โล ประหยัดสุดๆเลยคันนี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะรีบติดต่อเข้ามาเพราะคันนี้บอกเลยว่านานๆมาทีเป็นของ rare คันหนึ่งไม่ค่อยมีมานะครับ แล้วบอกเลยตัวนี้ได้โคมไฟสวยๆอย่างนี้แล้วนะ เป็นโคมไฟแบบโปรเจคเตอร์ มีไฟเลี้ยวแบบ sequential daylight ครบคันนะ ไฟตัดหมอกใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ ได้สีแดงสีพิเศษอย่างนี้ด้วยโคตรสวยเลยคันนี้ แล้วเป็นรถ โฉม 21 ใช่ไหมจด 22 รถแทบใหม่มาก warranty ศูนย์ยังเหลือนะ เหลืออีก 2 ปีกว่าเต็มๆเลยนะ เข้าศูนย์ MG ได้ทั่วประเทศนะครับ warranty ศูนย์เหลือไม่ต้องกลัวเลย เปลี่ยนฟรีทุกอย่างนะครับ แล้วรถนี่วิ่งไปแค่ 20,000 โลเท่านั้น รถวิ่งน้อยมากๆนะครับ นี่มาดูนี่ครับ ได้แม็กแท้ๆ MG อย่างนี้เลย ยางนี่ออกยางปี 22 เลยนะครับ ดอกยางยังเหลือแน่น ๆ อย่างนี้เลยนะครับ เป็นยางกู๊ดเยียร์ด้วย ถ้าใครสนใจนะครับ คันนี้ต้องรีบมาจับมาจองกันเลยนะครับผม แล้วที่สำคัญตัวนี้ได้กล้อง 360 ด้วยนี่ อยู่ตรงนี้เลย มี blind spot ครบคันระบบความปลอดภัยเพียบ กระจกแล้วเป็นออกแบบเป็นสีแดง สีเดียวกับตัวรถอย่างนี้นะครับ ตัดด้วยโครเมียมอย่างนี้ มี rack หลังคาซันรูฟบานใหญ่นะครับ ดีไซน์สวยงามมากนะคันนี้นะครับ เป็น SUV ที่น่าใช้อีกคันหนึ่งเลย กุญแจก็เป็นแบบอัจฉริยะเรียบร้อยแล้ว กดเปิดได้หรือจะเปิดแบบระยะไกลๆก็ได้นะครับผม นี่เดี๋ยวมาดูโครงสร้างกันดีกว่าคันนี้นะครับ โครงสร้างบอกเลยรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไมล์แท้แน่นอนนะครับ ไม่มีกอไมล์นะเป็นไงครับเม็ดอาร์คยังเรียงตัวสวยงามนี้ แผ่นเพจยังอยู่ครบเลยนี่เรียงกัน 3 ตัวอย่างนี้เลย น็อตประตูสีแดงจะเห็นชัดไม่มีการแกะการถอดเลยนะครับคันนี้ถือว่าใหม่มากๆนะ และมีคันเดียวในร้านด้วยนะครับ เพราะว่าในร้านมันส่วนมากจะเป็นรถน้ำมันล้วนนะ แต่ตัวนี้ได้ EV มาด้วย เพิ่มความประหยัดในการขับขี่เข้าอีกรถติดๆในเมืองนี่โคตรตอบโจทย์เลยนะครับผม นี่แล้วดูตรงนี้เป็นไงครับ เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามมีครบคันนะครับ ตัวนี้ได้เบาะหนังสีดำอย่างนี้นะ สวยๆ ไฟท้ายนี่ เอาง่ายคือดีไซน์แบบรถยุโรปอะเบนซ์ BM เลยเป็นไง สวยมากนะครับ ก็จะมีโลโก้เขียนว่า HS PHEV ตรงนี้มีระบบ iSmart อีก เป็นคำสั่งเสียงสั่งเปิดซันรูฟได้ เปิดปิดแอร์ได้ ใช้แค่เสียงเราเปิดเพลงก็ได้ สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ นี่เป็นรถสัญชาติอังกฤษเลยนะครับผม นี่อันนี้เปิดเป็นแบบไฟฟ้าด้วย ค่อนข้างสะดวกสบายนะ ผู้หญิงนี่ก็ใช้งานได้นะครับ ท่านใดที่แบบว่าขนของเยอะๆ ก็สามารถใส่ได้เยอะเลยอันนี้พับเบาะได้ มีของแต่งที่บังแดดมาให้เรียบร้อยแล้วนะค่อนข้างครบคันเลยนะคันนี้นี่ เป็นไงครับนี่แบตมีชุดปะยางฉุกเฉินให้อีกนะครับผมก็คือสำหรับใครที่แบบว่าเคยใช้รถปีเก่าๆมันจะเป็นยางอะไหล่แล้วมีแม่แรงใช่ไหมอันนั้นจะแบบยุ่งยากใช่ป่ะอันนี้เขาชุดปะยางฉุกเฉินมาแพงกว่าด้วยแล้วใช้งานได้ง่ายสมมติยางรั่วเนี่ยเราสูบลมเข้าไปอุดรอยรั่วได้เลยโหเป็นแบบคันสมัยมากๆนะถ้าใครหารถ SUV ใช้งานอยู่ผมแนะนำคันนี้เลยเพราะว่าราคานี่แบบคือรุ่นเนี่ยไซส์อะเปรียบเทียบเท่า CRV เลยแต่ราคาถูกกว่า CRV เยอะนะครับผ่อนไม่แรงนะครับฟรีดาวน์ได้อีกนะครับ ถ้าท่านใดสนใจจัดไฟแนนซ์ก็ต่างจังหวัดก็จัดได้เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้อีกโอ้โหเยอะแยะไปหมดนะครับมีโปรคุ้มๆให้อีกนะสำหรับเดือนนี้นะ เดี๋ยวไปดูโครงสร้างอีกด้านหนึ่งกันบ้างนะครับ ให้ดูทั้ง4ด้านเลยนะครับเพราะมีคนรีวิวมาเยอะว่าอยากเห็นทั้ง4ด้าน นี่แกะให้เห็นกันเลยเป็นไงครับ รูกลมสวยงามอย่างนี้เลยน็อตประตูนี่ไม่มีการแกะการถอดนะครับ ถือว่าใหม่มากๆนะคันนี้นะใหม่ด้วยเรื่องใหม่ด้วยไมล์แค่20,000รถปี22รถเพิ่งออกมาเองนะคุณอารมณ์เหมือนป้ายแดงเลยนะครับแต่ไม่ต้องเสียเงินเท่าป้ายแดงนะ หายจากมือหนึ่งไปนี่ 4-5 แสนประหยัดไปโหโคตรประหยัดอะ นี่เป็นไงครับใหม่ๆอย่างนี้เลยนะครับ โหนี่ลำโพงได้ลำโพง Bose ด้วยเป็นไงนี่ blind spot จะอยู่ตรงนี้นะครับเอาไว้แบบรถแซงมาด้านข้างมันจะมีไฟเตือนเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่เข้าไปอีกโอ้โหใครเพิ่งหัดขับรถนี่ก็น่าสนใจคือแบบว่าระบบช่วยมันเยอะกล้อง360ก็ถอยได้ง่ายก็มีนะครับเซ็นเซอร์รอบคันอยู่แล้วคันนี้นะครับนี่สวยๆอย่างนี้เลยถ้าใครสนใจรถคันนี้ต้องรีบติดต่อเข้ามานะครับมีคันเดียวในร้านนะได้สีแดงอย่างนี้ด้วยนะเดี๋ยวพาไปดูภายในกันบ้างมี Option อะไรบ้างนะครับภายในรถของเจ้า MG HS PHEV คันนี้แล้วเราบอกเลยว่านั่งสบายกว้างมากสไตล์ SUV ไซส์ใหญ่นะครับก็เทียบรุ่นกับ CRV เลยแต่อย่างที่บอกราคาไม่แรงเท่า CRV แต่ Option นี่ได้เยอะมากเป็นไงครับอย่างเช่นที่บอกต้นคลิปได้ลำโพง Bose อย่างนี้ฟังเพลงเพราะๆกันไปเลยนะดีไซน์ก็จะเป็นดีไซน์สไตล์ HS นะครับสีดำตัดด้วยด้ายแดงอย่างนี้นะครับช่องเก็บของนี่มีให้แล้วใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับรุ่นนี้ ทุกอย่างนี่สั่งผ่านจอได้หมดด้วยนะครับสไตล์ MG เขาจะเป็น Option ใช่ไหมเน้น Option ก็สั่งผ่านจอเปิดแอร์เปิดผ่านจอได้นะครับนี่ลดแอร์เปิดแอร์สั่งผ่านจอได้นะครับ แล้วตัวนี้กลางคืนนะมันจะมีไฟ ambient นี่ถ้าตอนนี้กลางวันจะไม่ค่อยเห็นจะมีไฟสวยๆอย่างนี้เล่นให้เปลี่ยนแสงเปลี่ยนสีได้นะครับบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับเปอร์เซ็นต์แบตมีบอกนี่เพราะว่ามันวิ่งได้ EV ได้60 โลใช่ป่ะเปอร์เซ็นต์ดูจากตรงนี้ได้เลยอันนี้เหลือระยะทางอีก51 กิโลนะครับผมสามารถวิ่งได้อีก51 โลเวลาเรากดใช้โหมด EV ใช่ไหมเรากดตรงไหนเอ่ยเรากดที่นี่เลยมันจะมีโหมด EV กดตรงนี้นะครับแล้วก็มีหลายโหมดนะมีโหมด Eco โหมด Sport มีหมดนะครับ360ก็กดตรงนี้ใช้งานได้นะครับเปิดข้างหลังประตูอะเป็นไฟฟ้านี่เปิดตรงนี้ได้นะครับเกียร์แบบดีไซน์ใหม่แบบจอยสติ๊กโคตรเท่เลยนะคันนี้ผมชอบเรื่องเกียร์มากเพราะเกียร์เนี่ยมันสวยมากๆมีแบบโหมดทางลาดชันก็มี auto hold brake ก็มีเบรกเป็นเบรกมือไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคันนี้นะครับค่อนข้างครบครันเลยเดี๋ยวจะเล่นให้ดู1 Option ว่าคำสั่งเสียงเป็นยังไงนะครับสมมุติเรากดที่พวงมาลัยมันจะสั่งได้เรากดปุ่มที่นี่ multifunction นะครับเรากดปุ๊บ
ฉันอยู่นี่
เปิดซันรูฟ เห็นไหมครับซันรูฟก็จะเปิดออกเห็นไหมมีคำสั่งเสียงด้วยบอกเลยใช้งานได้ง่ายนะเราจะสั่งอย่างอื่นก็ได้นะเปิดแอร์ปิดแอร์เพิ่มแอร์แล้วแต่เราเลยนี่เราเปิดให้ดู1ฟังก์ชันนะครับผมแล้วก็จะมีโหมด อันนี้ lane keep lane keep คือช่วยแบบว่าไม่ให้ออกนอกเลนจังหวะเราแบบว่าหลับในนี่ช่วยได้เยอะเลยนะครับเผื่อว่ารถจะเปลี่ยนเลนใช่ไหมมันจะมีกล้องจับเรดาร์จับก็คือมันจะบังคับพวงมาลัยคืนเลนให้เองอันนี้เพิ่มความปลอดภัยอีกแล้วก็จะมีโหมดเรื่อง cruise control หรือช่วย Adaptive Cruise Control เองคือเตือนชนคันข้างหน้าก็มีนะครับแล้วก็ตั้งได้3ระดับตั้งหน่วงได้สมมุติว่าปกติเราขับรถไปเราต้องเหยียบคันเร่งแล้วก็มาเหยียบเบรกถูกไหมคันนี้ถ้าเราตั้งไว้เราจะเหยียบคันเร่งแล้วเราปล่อยคันเร่งเนี่ยมันจะเบรกให้เองมันจะให้ความหนืดให้เองเลยนะครับบอกเลยว่าน่าใช้มากสำหรับคนที่เพิ่งขับรถหรือแบบหัดขับรถแรกๆอ่ะอยากให้รถแบบได้ฟังก์ชัน option ความปลอดภัยที่ช่วยในการขับมากขึ้นเนี่ยผมแนะนำคันนี้นะครับเพราะว่าคือแบบมันให้มาครบๆแล้วเรื่อง option นะขออนุญาตปิดซันรูฟแต่ซันรูฟนี่เราปิดได้2แบบนะเรากดตรงนี้ก็ปิดได้นะ เห็นปะมันก็จะค่อยๆเลื่อนมาได้ซันรูฟบานใหญ่ดึงข้างหลังนี่อารมณ์แบบไปดูดาวบนเขานี่โคตรชิลเลยนะหรือไปทะเลเปิดซันรูฟรับลมก็ได้นะครับผม เรื่องความปลอดภัยก็มีให้นะแอร์แบ็กนี่มีอยู่แล้วนะครับเบรก ABS 4 ล้อ Bi Sport อย่างที่บอกนะครับคันนี้ครบคันมีเตือนนอกเลนมีกล้องรอบคันนะครับแล้วที่สำคัญตัวนี้มีโหมด Super Sport ด้วยเพิ่มอารมณ์ในการขับขี่ถ้าใครเป็นคนชอบขับรถเร็วออกต่างจังหวัดคันนี้ก็ใช้ได้กด Super Sport มันจะปลดอัตราเร่งให้เร่งดีขึ้นนะครับแล้วก็กล้องถอยหลังนี่เดี๋ยวให้ดูเลยนะครับเรากดที่จอยสติ๊กอันนี้นะดันไปข้างหน้า เป็นเกียร์ R เห็นปะจะได้กล้องรอบคัน360อย่างนี้เลยครับน่าใช้งานมากเรากดเปลี่ยนได้หมดนะนี่เราจะกดเปลี่ยนอะไรตั้งตรงนี้เปลี่ยนได้หมดอันนี้เอาด้านหลังอย่างเดียวก็ได้หรือจะกดกลับตรงนี้ก็ได้นะครับกดได้หมดเลยทุกอย่างแล้วแต่เรานะถ้าใครสนใจนะครับรุ่นนี้นะครับมีคันเดียวในร้านบอกเลยตอนนี้มาแบบว่ารุ่นนี้หายากมากในตลาดเพราะมาก็ออกไวนะครับผมนี่เรากดยกเลิกได้นะครับปึ๊บกลับมาเป็นที่จอแล้ว มาดูเรื่องเครื่องเสียงกันบ้างนะดูหนังฟังเพลงนะใช้งานได้ไหมนี่เราเข้าเลยวิทยุนะครับเพราะเราไม่ได้เชื่อมบลูทูธไว้กดวิทยุโอ้
ใช้เทลมี
สะดุ้งเลยครับดังไว้ครับมีคนเปิดดังไว้ <laughs> ดูหนังฟังเพลงลำโพงใช้งานได้เห็นไหมไม่เชื่อต้องเชื่อมันมาเลยอ่ะมันมาเลยใช่ไหมกล้องมาเลยสะดุ้งกันทั้งรถเลยนี่ลำโพงใช้งานได้ปกติและที่สำคัญคนจะซีเรียสเรื่องเลขไมล์ใช่ไหมคันนี้ครับไมล์แค่ 20,000 เท่านั้นเห็นป่ะ โอ้โหไมล์ 20,000 ไมล์น้อยมากๆคันนี้นะเป็นรถปีใหม่ไมล์น้อยนะเพราะว่าจด22เลยอย่างที่บอกรุ่นนี้ได้แอร์ด้านหลังอีกถ้าใครหารถแบบ option ล้นๆนี้นะได้แอร์ด้านหลังเลยผมแนะนำคันนี้เลยค่อนข้างตอบโจทย์นะเพราะว่าคันนี้ราคาหายจากป้ายแดงไป 4-5 แสนนะคันนี้ขายอยู่ที่จะบอกยังไม่บอกเดี๋ยวไปบอกหน้ารถขอให้ดูให้จบคลิปก่อนแล้วกันเดี๋ยวแวะไปนั่งข้างหลังนิดนึงเพราะว่าจะได้รู้ว่านั่งสบายแค่ไหนนะรุ่นนี้ไปกันครับห้องผู้โดยสารแล้วชแวบมาจากข้างหน้าบอกเลยว่านั่งกว้างมากๆผอมๆได้ถึง5คนน่ะไปเที่ยวกันเบียดกันไปได้เลยนะครับหรือถ้านั่ง2คนนี่ อารมณ์เหมือนผู้บริหารเลย นี่มีที่พักแขนนี่ไกลๆ แล้วดีไซน์ตรงนี้โคตรสวยเห็นปะมันเด้งขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ เห็นไหมเก็บของได้อีกนะครับ วางโทรศัพท์ชาร์จโทรศัพท์แล้วแต่เราเลย เพราะมีที่ชาร์จให้อยู่ 2 ตัวตรงด้านล่างของแอร์ด้านหลังนะครับผม ไฟหลังรถก็มีให้เผื่อหาของตอนกลางคืนนะครับนี่กดใช้งานได้ที่สำคัญลำโพง Bose ข้างหลังก็มีนี่ ฟังเพลงโคตรเพราะเลยอย่างที่เปิดไปดังไหมล่ะโคตรดังเลยลำโพงใช้งานได้ปกติเห็นปะเราเปิดให้ดูทุกอย่างครับรถเรารับประกันนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไมล์แท้100%นะครับลงในสัญญาเลย นี่ผมสูง170นี่ยังเหลือเยอะเลย ผมว่าน่าจะสูงได้ถึงเกือบ200เนี่ยนั่งได้สบายมากนะครับ ส่วนต่อไปเดี๋ยวเราไปดูโปรโมชั่นและเครื่องยนต์กันบ้างนะว่าเป็นยังไงนะครับมาอยู่ส่วนตัวเครื่องยนต์แล้วนะครับไล่ดูโครงสร้างกันก่อนเลย นี่เริ่มจากน็อตฝากระโปรงนะ ไม่มีรอยแกะรอยถอดนะเพราะสีแดงจะเห็นชัดถ้ามีรอยแกะนะครับ นี่ไล่เลยครับรูยังกลมตัวนี้ได้เปิดฝาโช้คเป็นโช้คด้วยเปิดได้ง่ายไม่ต้องใช้ไม้ขึ้นไปค้ำนะครับเหล็กก็ขึ้นไปค้ำนะครับรูยังกลมคมกริบอย่างนี้นะครับคานนี้คานเดิมๆเลยสติกเกอร์อะไรอยู่ครบนะครับตัวนี้เป็นเครื่อง TGI 1.5 นะแล้วก็มีไอ EV มาด้วยนะครับก็อารมณ์เหมือน2ระบบไฮบริดนั่นแหละก็เพิ่มความประหยัดในการขับขี่ถ้าใครหารถประหยัดเพราะยุคนี้น้ำมันแพงมากนะครับใครอยากได้2ระบบขับในเมืองใช้ EV ก็ได้ขับไกลๆค่อยใช้น้ำมันนะครับก็ได้เดินทางสะดวกยิ่งขึ้นถ้าใครสนใจเจ้าคันนี้นะครับคันนี้รถปี 22 ใช่ไหมครับ ไม่ 20,000 เราจัดราคาพิเศษไปเลย เพราะว่ามือหนึ่งนี่ล้านเกือบ1,500,000นะ เราเหลือแค่ 857,000 เท่านั้น คันนี้นะครับ 857,000 นะ ถ้าออกรถเดือนนี้นะ เดี๋ยวมีโปรช่วยผ่อนให้อีก แล้วฟรีดาวน์ได้ เอาไปเลยขับฟรี 90 วัน ท่านใดมีเครดิตเกินปีอีกนะครับ เดี๋ยวซับดอกเบี้ยให้อีกนะครับ จัดการได้ทั้งหมดมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน ถ้าท่านใดอยู่ต่างจังหวัดอยากได้รถไปขับใช้งานสักคัน ไม่อยากมาดูรถ มีบริการวิดีโอรอบคันให้ดูนะครับ หรือดูคลิปผมก็ได้นะไฟแนนซ์เซ็นฟรีที่หน้าบ้านท่านได้เลย มีบริการส่งรถฟรีอีก หรืออยู่แถวนนท์อยู่แล้วนะครับ อยากมาลองขับ มาขับได้ที่ PCC CAR ราชพฤกษ์นะครับ รถรอท่านอยู่นะคันนี้นะครับ แต่ผมบอกเลยต้องรีบนิดนึง เพราะมีแค่คันเดียวในร้านเท่านั้นนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะเจ้า PHEV ตัวนี้นะครับ ถ้าใครสนใจติดต่อเข้ามานะ ผมจะทิ้งเบอร์ทิ้งไลน์ไว้ด้านล่างนะครับ รีบติดต่อมาไม่ถูกไม่เป็นไรทักเข้ามา เดี๋ยวส่ง GPS ให้หรือโทรมาปรึกษากันได้นะครับ หรืออยากให้รีวิวรถคันไหน เม้นมาใต้คอมเมนต์เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะฮะฝากนิดนึงกด sub กด Subscribe หรือกดแชร์ก็ได้ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ ถ้าใครสนใจรีบติดต่อเข้ามานะครับ PHEV ประหยัดสุดๆ